Seven Knights Rebirth ปล่อย patch note ประจำวันที่ 30 ตุลาคม จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์ กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปลุยกัน
อย่าปล่อยให้การผจญภัยของคุณเป็นเรื่องยาก เพียงเติมเงินกับ Pay to Win Top Up ผ่านระบบอัตโนมัติบนเว็บไซต์ ไม่ว่าจะเป็นการผจญภัยครั้งไหนก็ง่ายได้ สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย เกมเมอร์สายเปย์อย่างผมก็ต้องเลือก Pay to Win Top Up อยู่แล้ว ไปตามกันเลย อย่าลืมใส่โค้ด MOJI ด้วยนะ
สำหรับวันที่ 30 ตุลาคมนะครับก็จะมีการปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับตั้งแต่ช่วงตี 5นะครับไปจนถึง 10 โมงเช้าตามประกาศแรกนั่นเองครับมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็ตัวละครใหม่ครับคิริเอลหนึ่งในคณะปฏิวัติลูมินัสนั่นเองครับตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นสายเวทนะครับตีธรรมดานะครับสร้างความเสียหายทั่วไปเลยนะครับ 100% ของพลังโจมตีเวทแต่ถ้าเกิดอัพ skill เนี่ยก็แรงขึ้นด้วยและยังมีการแปะอัมพาตในอัตรา 35% 1 turn ด้วยนั่นเองนะฮะ skill 1ครับตนเองเนี่ยจะขจัด debuff ทั้งหมดที่อยู่ที่ตัวเลยนะฮะแล้วก็มีการเพิ่มปริมาณความเสียหายของ skill นี้ตามจำนวน debuff ที่ขจัดออกด้วยนะครับทับซ้อนก็ได้สูงสุด 4 stack นั่นเองนะซึ่งการล้างสถานะ debuff เนี่ย1 stack ก็จะได้ปริมาณความเสียหายของ skill นี้เพิ่มขึ้น 40% นะครับ4 stack ก็ 160% นะครับและ skill นี้เนี่ย damage อยู่ที่ 220% และโจมตี 2 ครั้งด้วยนะครับเป็น damage เดียวที่รุนแรงนะครับยิ่งถ้าเกิดล้าง debuff ออกมาได้ก็จะยิ่งแรงนั่นเองนะถ้าอัพ skill นะครับก็จาก 220 ก็จะกลายเป็น 267 ครับC2 ครับมันจะเพิ่มผลครับเมื่อใช้ skill นี้ฆ่าศัตรูได้นะครับจะทำให้ skill นี้ทำงานต่อเนื่องแบบ 100% นะครับอันนี้บอกเลยว่าความสามารถเหมือนกับพวกเดลโลนเป๊ะๆเลยนะเดลโลนซิเวสตาเนี่ยจะมี skill แบบนี้อยู่ว่าแบบเอ้ยใช้ skill นี้ฆ่าปุ๊บมันก็จะเด้งต่อไปยังอีกตัวหนึ่งเลยประมาณนั้นนะฮะต่อมาครับ skill 2ครับเป็น skill หมู่นะครับศัตรูทั้งหมดเลยนะสร้างความเสียหายเวทแบบทะลุทะลวงนะครับผมก็คือทะลุพวกอมตะ turn แบบวานเนซ่ายูชินอะไรพวกนี้ 57% ของพลังโจมตีเวท 2 ครั้งครับ แล้วก็อัมพาตนะ 30% นะครับ2 turn นะก็ โอเคนะก็พอได้อยู่นะครับทะลุทะลวงไม่สน ความป้องกันเสียหายอัมพาตโอเคไม่มีอะไรนะครับอัปเกรด skill นะครับก็ความแรงเพิ่มขึ้นแล้วก็อัมพาตเพิ่มจาก 30 เป็น 35 นั่นเองนะครับแล้วก็มาดู Passive Skill กันหน่อยนะครับ Passive Skill นะครับตัวเองเนี่ยจะมี Void Shield อยู่ที่ 3 ครั้งครับ แล้วก็ยังมีอำนาจด้วยนั่นเองนะอำนาจก็คือทำให้เลือดเหลือ 1 นะครับแล้วก็เมื่ออำนาจทำงานก็จะได้รับโล่ป้องกันเท่ากับ 135% ของพลังโจมตีเวทของตัวคิริเอล3 turn ครับแล้วก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีนะครับตามสัดส่วนความเร็วโจมตีนะอันนี้ต้องบอกเลยว่า Passive เนี่ยอ่านไปก็แอบคล้ายๆของโคลเลยนะครับ แล้วก็นี่นะฮะมันจะใช้ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 120 ทุก 7 นะหน่วยของ speed นั่นเองนะสูงสุด 1080 นั่นเองนะครับและนอกจากนี้คิริเอลเนี่ยยังสามารถที่จะมา buff เพิ่มปริมาณความเสียหายเวทให้กับเพื่อนในทีมได้ทั้งหมดเลยนะครับตลอดเวลานะแค่ตัวของคิริเอลยืนอยู่ก็ได้ไปเลย 17% นะครับ up skill นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยทำ speed มากขึ้นก็จะได้ attack เพิ่มอันนี้เหมือนโคเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็เพิ่มปริมาณความเสียหายเวททั้งทีมนะครับก็ จาก 17 เป็น 20% นะ C6 ครับ มีผลอะไรเพิ่มขึ้นครับ ปริมาณดูดซับโล่ป้องกันเป็น 155% ของพลังโจมตีเวทนะครับ แล้วก็ มีในส่วนของคุ้มกันการเคลื่อนไหว 3 turn นั่นหมายความว่าเขาจะไม่ติด CC ที่หยุดได้ เลยนะครับใน 3 turn แรก โอ้อันนี้ก็ แอบ feel คล้ายๆกับเจฟ C2 อะไรแบบนี้นะครับก็ ดูดีไหมยังดูรู้สึกว่ามันยังรู้สึกว่าอาจจะเป็นตัวเอาไว้ลงดันอะไรสักอย่างหนึ่งนะจากที่ผมอ่านดูมันเป็นแบบเวทเป้าเดี่ยว1 5เป้า1มันดูแหม่งๆยังไงไม่รู้นะฮะทุกคนมีไอเดียยังไงบ้างหลังจากที่ได้ฟังหรือได้อ่านครั้งแรกลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยยังไม่รู้ว่าจะมีที่ลงให้ตัวนางหรือเปล่านะครับเพราะว่าอันเนี้ย หมายความว่าอะไรคือ C6 เนี่ยคือมันจะติดสถานะอย่างอื่นแหละพวกดับศูนย์ลด attack จากตัวนู้นตัวนี้ลดต้านลดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันจะไม่ติดพวกตัวของหินพวก stun อะไรอย่างเงี้ยทำให้ skill 1อ่ะมันก็เลยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ก็คือแบบว่าเราล้างอย่างอื่นแทนแล้วก็ยิงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าโดนเร่ง turn อะไรกันมาแล้วก็ทำให้การคุ้มการเคลื่อนไหวตรงนี้มันหายไปนะครับติด CC อย่างอื่นก็ไม่สามารถล้างตัวเองออกมาได้นั่นเองนะโอเคก็เดี๋ยวลองเอามาใช้งานกันดูแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงสำหรับคิริเอลนะฮะต่อมานะครับถึงคิวรีเมคของพี่คริสกันบ้างนะครับว่าพี่คริสเนี่ยปรับมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมก็เริ่มจาก skill เดี่ยวก่อนนะ skill 1เนาะ skill นี้นะครับก็จะมีการโดน nerf นะครับในเรื่องของ damage แล้วก็อัตรา def ยังเหมือนเดิมนะครับ 50% ครับเนาะแล้วก็นี่ฮะ จะมีผลตรงนี้เพิ่มขึ้นมาครับเมื่อกำจัดศัตรูด้วย skill นี้นะครับจะได้รับโล่เท่ากับ 135% ของพลังโจมตีกายภาพ 3 turn ให้แค่ตัวละครคริสตัวเดียวนะครับไม่ได้ให้เพื่อนนะให้ตัวเองคนเดียวนะครับก็หมายความว่า ถ้าเราใช้ skill นี้ฆ่าได้คริสก็จะได้โล่ยืนนานขึ้นนะครับแล้วก็ผลของการ up skill นะครับ damage เนี่ยก็370นะครับแล้วก็อัตรา def 60 เท่าเดิมนะแต่ damage ตกนะครับผม แล้วก็อันนี้ C6 นี่ก็จะได้อัตรา def 30 เหมือนกันเป๊ะ สรุปก็คือ skill 1เนี่ยเพิ่มมาแค่เรื่องของโล่นั่นเองนะครับ skill 2นะฮะ damage ลดเหมือนกันนะครับแล้วก็อัตรา def 25% เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็นี่ฮะเมื่อกำจัดศัตรูด้วย skill นี้ได้รับโล่อีกแล้วนะฮะคือง่ายๆคือคริสทุก skill ก็จะ เดทค่าปุ๊บสร้างโล่ให้ตัวเองได้ นะการอัพ skill นะครับก็จะมีการเพิ่มอัตรา def ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับจากเดิมเนี่ยสูงสุดอยู่ที่25ใช่ไหม มันก็เพิ่มมาเป็น30ก็นิดเดียวเท่านั้น 5% นะฮะส่วน damage ก็เบาลงอยู่แล้วนะแต่มันก็ไม่ได้หวัง damage อยู่แล้วนะครับก็ประมาณนี้นะก็คือได้โล่2 skill นะครับส่วน Passive Skill นะฮะก็จะมีโล่ป้องกันเท่ากับ 160% ของพลังโจมตีกายภาพเริ่มต้นเลย3 turn นะก็คริสอาจจะต้องทำ Attack กันเยอะหน่อยนะครับแล้วก็เมื่อตายจะคืนชีพอันนี้ก็คือเหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับ แล้วก็พันธมิตรทั้งหมดนะครับได้เลือดก็คือการฮิลทั่วไปเลยนะแล้วก็เพิ่มระยะอมตะตอนอัพ skill เหมือนเดิมนะครับC2 reset เหมือนเดิมสรุปง่ายๆก็คือคริสเนี่ยจะมีโล่ตั้งแต่เริ่มต้นและหลังจากที่คริสฆ่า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 ได้ด้วย skill ของเขาได้เขาก็จะได้รับโล่เรื่อยๆนะครับบวกกับการ heal ไปด้วยนะครับส่วนตัวมองว่าก็อาจจะ work นะเพราะว่า ปกติเนี่ยไม่ว่าจะทีมเวททีมกายตอนเนี้ยมันก็มีตัวละครตัด heal ตัดอะไรอย่างนี้การที่มันเป็นการเสกโล่แทนอาจจะทำให้เล่นได้ในบางสถานการณ์แต่ก็ยังรู้สึกว่าเหนื่อยอยู่ดีเพราะว่ามันก็เสกโล่ให้แค่ตัวเองนะครับมันไม่ได้ทำให้ภาพรวมของทีมมัน อัปเกรดขึ้นนะครับก็ต้องรอดูกันว่าการที่คริสยืนได้นานขึ้นด้วยการที่มีโล่มันหมดเลยทุก skill เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมเอามาเล่นให้ดูเพราะผมก็ทำ C6 เตรียมไว้แล้วนะครับต่อมาครับคอนเทนต์ใหม่นะครับก็จะมีกิจกรรมเนื้อเรื่องอีกแล้วนะฮะ นะฮะกิจกรรมเนื้อเรื่องก็มากันต่อเนื่องเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมของการแจกของอยู่แล้วนะในนี้เขาก็ยังไม่ได้บอกนะครับว่าจะมีการแจกอะไรบ้างนะครับแต่ว่าชื่อธีมรอบนี้ก็จะเป็นเหล่าเด็กน้อยผู้ไขว่คว้าดวงดาวนะครับน่าจะเป็นกิจกรรมของพวกคณะปฏิวัตินั่นเองเนาะ แล้วก็จะมีการเพิ่มคิริเอลนะครับลงไปในรายชื่ออัศวินในตำนานบลาบาบานะครับในใบเรียกต่างๆนะครับก็จะมีการเพิ่มนะกระดานหมากรุกรวมอะไรต่างๆตรงนี้นะฮะก็จะมีการเพิ่มคายเพิ่มอากีล่าเข้ามาแล้วก็มีเพิ่มคิริเอลเป็นรูปโปรไฟล์ทั่วไปอันนี้คือข้อมูลทั่วๆไปนะครับแล้วก็จะเพิ่มระบบนะครับ ฟังก์ชันเสริมเครื่องประดับนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของการสกัดนะฮะเวลาที่เราเอาประดับเนี่ย2ชิ้นมารวมกันไปแล้วแล้วบางทีเราอยากแยกออกมาเพื่อที่จะ เอามาใช้งานกับหลายๆตัวละครหรือเอาไปใส่ประดับวงอื่นก็จะสามารถทำได้แล้วนะครับโดยที่มันจะต้องใช้ไอเทมอย่างน้ำยาสกัดเสริมพลังนะครับตัวนี้ก็จะซื้อได้นะครับจากร้านค้าโทปาร์ตหรือว่าร้านค้าสงครามเบ็ดเสร็จนะครับผมนี่ก็ไม่มีรูปให้ดูนะฮะแล้วก็เพิ่มระบบเลิกใช้อุปกรณ์นะฮะอันนี้ก็จะเป็นการติ๊กอุปกรณ์ที่เราจะไม่ใช้หรือว่าเดี๋ยวรอขายทิ้งทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของความสะดวกสบายครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการปรับธีมในเกมให้เข้ากับเทศกาลฮาโลวีนนั่นเองนะก็จะเปลี่ยนล็อบบี้อะไรต่างๆเป็นฮาโลวีนหมดแล้วก็มี skin ใหม่เข้ามา6 skin เลยนะครับก็มีลูลี่มีคายมีพระแม่โรซี่นะครับมีจูริมีพายมีโคลอี้นั่นเองนะครับแฟชั่นของโคอี้เนี่ยก็จะได้จากการซื้อพาสพรีเมียมนั่นเองนะซึ่งพาสตัวนี้ก็จะใช้ ruby ในการซื้อเตรียม ruby ไว้ให้พร้อมได้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะเปิดให้เราเล่นกันนะครับก็คือกลุ่มนักเดินทางจุตินั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเริ่มเปิดให้เราเห็นกันแล้วแต่ว่าจะเล่นกันจริงๆเนี่ยวันที่3พฤศจิกายนเวลา 7 โมงเช้านั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้อีกทีหนึ่งละกันนะฮะว่า แต่ละตัวแต่ละบอสหรือวิธีการเล่นของมันเป็นยังไงนะเพราะว่า detail ของโหมดนี้มันค่อนข้างเยอะนะครับก็กดติดตามไว้ได้เลยเดี๋ยวจะจัดทีมแล้วก็อธิบายมาให้ด้วยเลยนะครับผมว่า อันเนี้ยมันเล่นยังไงนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นตารางของซีซั่นแต่ละซีซั่นสามารถมาอ่าน detail ตรงนี้ได้นะครับนี่ก็จะเป็นหัวข้อเดียวหัวข้อใหญ่เลยนะครับอ่ะต่อมาครับก็จะมีการเพิ่มสินค้าใหม่ลงในร้านค้ากิลครับซึ่งอันนี้จะมีการเพิ่มใบเรียกอดีต4จักรพรรดิเข้ามานะครับก็คือพวกแทโอยอนฮีคาม่าคายนั่นแหละนะครับแต่ว่าไอราคาที่ต้องจ่ายเนี่ยก็คือจะได้จากเศษเทพแห่งการทำลายล้างเนี่ยก็คือได้จากคอนเทนต์เมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะถ้าใครเคยดูรีวิวแล้วก็น่าจะรู้ว่ามันจะเป็นดาวเหลืองๆนะครับแล้วก็มีพวกกล่องเครื่องประดับหายาก5ดาวด้วยนะครับแล้วก็มีเครื่องรางเสริมพลังด้วย ก็สามารถแลกตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของร้านค้าโทปาสแล้วก็สงครามเบ็ดเสร็จเนาะก็จะมีการเพิ่มมา นี่ฮะ โทปาสนะครับ600โทปาสซื้อน้ำยาสกัดเสริมพลังได้1ครั้งเหรอ ส่วนถ้าเกิดเป็นสงครามเบ็ดเสร็จนะครับก็ใช้ซื้อได้12ครั้งใช่ไหมใช้ 1,000 แต้มนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูกันว่าเวลาสกัดออกมามันต้องใช้ขวดอันเนี้ยกี่อันนะครับผม แล้วก็จะมีเพิ่มข้อมูลในช่วยเหลือนะครับ การเพ่งเล็งของผู้ทรงพลังนะครับอยู่ในแถบ debuff นั่นเองอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่เราสามารถอ่านในเกมได้นะครับมีการปรับปรุงคอนเทนต์ด้วยนะครับเปลี่ยนเสียงพากย์อัศวินบางส่วนนะฮะ โรซี่นะครับลูดี้ชานเซเลอร์พีดัมแล้วก็โนโฮนะครับ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะเปลี่ยนเสียงพากย์เป็นยังไงนะเพราะว่าเราก็ได้ยินกันมาบ่อยนะตัวละครพวกนี้นะครับ ขอองค์เทพธิดาอะไรเนี่ยนะฮะปรับปรุงปุ่มแจ้งเตือนสีแดงนะครับเวลาที่มีการต่อสู้ซ้ำอะไรต่างๆนะฮะปรับปรุงกิลนะครับให้มีปุ่มแจ้งเตือนสีแดงแสดงผลเมื่อมีข้อความแชทกิลใหม่ นะครับ สงครามกิลนะครับปรับเวลา reset ข้อมูลแถบสมาชิกกิลใน pop-up อันดับนะ ก่อนเปลี่ยนเนี่ยก็จะ reset เมื่อประมวลผลนะครับแต่ว่าหลังเปลี่ยนก็จะ reset เมื่อจับคู่รอบถัดใหม่นะแล้วก็มีปุ่ม replay ในหน้าหลักของสงครามกิลเนี่ยจะมีให้ดู replay ของรอบก่อนด้วย อันนี้ก็ดีเผื่อแบบอ่ะ war เสร็จปุ๊บ เราจะได้แบบมานั่งศึกษากันว่าเราแพ้เพราะอะไรเราชนะได้ยังไงเขา speed เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มีเรื่องของปรับปรุงระบบสิทธิประโยชน์ในการซื้อครั้งแรกนะอันนี้ก็หลายๆคนติดปัญหากันใครเพิ่งมาเล่นแล้วเติมเงินครั้งแรกพี่ครับลีน่าอยู่ไหนอันนี้เขาจะส่งเข้าจดหมายเลยไม่ต้องไปกดรับที่กล่องแล้วนะฮะแล้วก็มีการปรับ ในส่วนของหอคอยบททดสอบมีการปรับ balance ด้วยแล้วก็พร้อมกับขึ้นซีซั่นใหม่ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ปรับเงื่อนไข debuff ตั้งค่าเหรียญรางวัลบางส่วนที่สามารถเลือกได้ในชั้นที่กำหนดแล้วก็มีระยะเวลาซีซั่นให้ดูด้วยนะครับว่าถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนนั่นเองนะ แล้วก็มีในส่วนของปรับปรุงนะครับเรื่องของเวลาจัดของเนาะในหน้าจัดของเราจะสามารถเปลี่ยนอัศวินได้เลยไม่ต้องแบบ back กลับไปเพื่อดูตัวนั้นตัวนี้นะครับแล้วก็รางวัล raid นะครับจะมีการเพิ่มจำนวนนะจากปกติที่มันจะคูณแค่3ครั้งแรกก็กลายเป็น5ครั้งนั่นเองครับส่วนหัวข้อแนะนำสินค้านะครับตรงนี้ก็สรุปให้ง่ายๆเลยนะครับผมว่าแพ็คตรงนี้ที่มันกำลังจะหมดไปเนี่ยมันก็จะมีการ reset กลับมาให้เราได้ซื้อกันอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการปรับในส่วนของตัวสนับสนุนพัฒนารายวันนะครับก็คือหน้าตรงนี้นะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับในวันที่3วันที่5แล้วก็วันที่7นั่นเองนะ3กับ5เนี่ยก็คือจะได้กล่องกุญแจเพิ่มขึ้นจาก1กล่องกลายเป็น3กล่องครับส่วนวันที่7เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นกล่องเลือกนะครับเป็นกล่องเลือกใบเรียกอัศวินตำนานนะครับก็พอเปิดกล่องเนี่ยคุณก็จะเลือกได้ว่าคุณจะเอาใบเรียกตำนาน1หรือตำนาน2นั่นเองนะเพราะบางคนอาจจะอยากโฟกัสแค่ตัวทองล่างแต่บางคนอยากลุ้นทองบนด้วยก็เลือกใบ2อะไรแบบนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในส่วนนี้นะครับแล้วก็พาร์ทฟักทองนี่มีราคาบอกแล้วนะฮะพาร์ทฟักทองเนี่ยก็คือขายถึงวันที่13พฤศจิกายนนะครับ ก็ถ้าเกิดซื้อแบบ 3,000 ruby ก็จะได้ตั๋วเรียกสัตว์เลี้ยง3ใบแล้วก็ทอง 300,000 นะฮะ บัญชีละ1ครั้งแต่ถ้าซื้อแบบ แพงนะฮะ ก็ 5,000 ruby นะครับ ได้พวกชุดโคอี้ด้วยนะครับ costume ของโคอี้นะครับแล้วก็พวกตั๋วเรียกอะไรเพิ่มขึ้นนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดซื้ออันด้านบนไปแล้วก็ จ่ายเพิ่มอีก 2,000 ก็สามารถได้รับชุดโคอี้เหมือนกันนะครับนะครับจะมีการเพิ่มสินค้าแพ็กเกจสนับสนุนผจญภัยครับอันนี้จะได้ฟรีเลยนะครับก็คือกุญแจนะครับ30 กับทอง 500,000 นะฮะแล้วก็จะมีอันนี้ฮะราคา800 ruby นะครับจะได้ตั๋วเรียกอัศวิน10ใบก็คุ้มแล้วนะเพราะปกติเปิดกาชาก็1,000แล้วนะครับแล้วก็กล่องเลือกวัตถุดิบวิวัฒนาการ50แล้วก็กล่องกุญแจ2ทอง 200,000 นะฮะอันนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่แล้วเพราะเวลาเราเปิดกาชามันแพงกว่านี้นะครับแล้วก็จะมีเพิ่มสินค้าเคลียร์ผจญภัยนะครับอันนี้500 ruby ครับ ตัวเรียกอัศวิน10ใบโอ้โหเปิดกาชาในราคาที่ถูกลงอ่ะทุกคนแล้วก็ทอง 200,000 นะครับแล้วก็จะมีตัวพัฒนาคิริเอลแบบเร่งด่วนอันนี้ก็จะเป็นแพ็คที่เด้งมาตอนที่คิริเอลของคุณ 4-5 นั่นเองนะครับที่เหลือก็จะเป็นการแก้บั๊กต่างๆเพื่อนๆสามารถมาอ่านได้เลยนะครับก็ต้องบอกเลยว่า patch นี้เนี่ยก็ดูไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะหลักๆก็จะหนักไปที่เรื่องของแฟชั่นมากกว่าหรือว่าธีมฮาโลวีนนั่นเองนะและตัวละครอย่างคิริเอลมาแบบเดี่ยวๆแบบนี้ก็รอดูกันว่าจะมีบทบาทขนาดไหนนะครับเพราะว่าถึงแม้ skill ออกมาแบบนี้ดูแล้วอาจจะแอบเล่นได้นะทุกคนเพราะว่าคือพอเขาไม่ติดสถานะเนี่ยกลายเป็นว่าเขาอาจจะได้เปิดหลังแล้วก็ยังเล่นได้ด้วย skill ของอัมพาตหมู่แบบนี้นะครับก็ต้อง รอติดตามกันว่า meta ของคิริเอลจะมาหรือเปล่านะครับส่วนพริคริสก็เหมือนกันนะครับก็อาจจะไม่ได้ทำให้ทีมเดทติดง่ายขึ้นหรือมีเอฟเฟกต์พิเศษแต่ว่าคริสก็จะมีโล่จากทุกการกระทำของเขาเลยถ้าเกิดเขาฆ่าได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับกับ patch นี้นะครับลองคอมเมนต์มาบอกผมกันหน่อยว่าชื่นชอบกันหรือเปล่านะครับถือว่าเป็น patch ที่ผมรู้สึกว่ามันเป็น patch พักผ่อนเหมือนกันแล้วก็ให้ผู้เล่นชาว global เนี่ยได้เตรียมตัวกับตัวของคอนเทนต์ Boss Skill นะครับที่กำลังจะมาให้เราเล่นวันที่ 3 พฤศจิกายนนั่นเองนะครับและหลังจาก patch นี้ก็อาจจะมีน้องยอนฮีที่หลายๆคนรอคอยอยู่ก็ได้นะยอนฮีไอดอลนะครับผมโอเคครับถ้าชอบคลิปข่าวสารแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Junqko นะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ